สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราห่างหายจากการทำคลิปไปนาน เอาภาพคือเป็นเบอร์เบอร์ เดี๋ยวนะคะกล้องมันเป็นมัวมัวกล้องมันเป็นมัวมัว กล้องมันเป็นมัวมัวโอเค ละเมื่อนี้ขอเสนออาหารเพื่อสุขภาพ ซุป <laughs> กินก่อนไปทำงานค่ะ ซุปเพื่อสุขภาพเดี๋ยวเราไปดูว่ามันคือซุปอะไร นี่นะคะ ซุป ซุปหน่อไม้ส้มคนอีสานเท่านั้นที่จะเข้าใจว่ามันเป็นยังไง มันกับบ่มีอย่างหลายอย่าง ก็แค่มีพริกพริกสด ต้นหอมผักชี แล้วก็มาตำตำตำใส่ข้าวคั่ว กับ น้ำปลาผงชูรสเท่านี้แหละค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าซุป สุขภาพของมุ่ยนะคะ อันบ่แม่นซุปอัน คนรวยเด้อ ซุปบ้านนอก ซุปบ้านบ้านซุปซุปหน่อไม้ส้มกินก็ผักผักนานาชนิด มะเขือ อันนี้ผักขั้นจอง ลวกแล้วก็บักแตง เรียกได้ว่ากิน กินเจก็ได้ กินเจเพื่อสุขภาพ ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ แล้วเราก็ยังได้บุญด้วย ไม่เหมาะกับคนที่ เจ็บท้องเป็นโรคกระเพาะ แล้วก็ มันเป็นยาระบาย <laughs> กินเราขี่ดีนะคะ กินเราเอ่อท้องไส้ขับถ่ายดี เอาเอามาแบ่งปัน เอาอาหารอีสานบ้านๆมาแบ่งปัน เราไม่ค่อยมีเวลาไปไหนคะทำงานกินแล้วก็ไปทำงาน